สวัสดีครับพบกับผมช่องน้องเก้าดัมซิ่งนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับหน้างานที่เทบ้านนนเค็งนะครับผม ก็ มาแล้วครับตีดีเซลครับเมื่อกี้ถ่ายเล็กเมกาครับ ถ่ายไปถ่ายมาพอดีมีสายเข้าครับ ก็เลย <laughs> โอ้โหตัดไปครับลืมเปิดโหมดอันนี้ไว้นะครับ ก็คือ ถ่ายไปแล้วมีคนโทรเข้าพอดีครับผม ตอนนี้เปิดโหมดสำรองไว้แล้วครับ ไม่มีแน่นอนครับ ทางก็จะโหดๆหน่อยนะครับผมสำหรับทีมงานน้องเก้าครับ ก็มาฝั่งนี้นะครับ ทางก็น่วมหมดแล้วครับ วิ่งยากครับผม แต่ก็ถามว่าวิ่งได้ไหมแต่ก็ได้อยู่ครับ โอ้โหปีที่แล้ว ไม่ได้แล้ว ชนเด็ด
บ่ได้ดอกต้องสู้เขาอยู่แล้ว ไฟบ่ขาดไฟไหนไฟขาดครับ
ชนเด็ดครับตีเดียวว่าใจ
ไอ้เดียวเดียวเลยว่ะ
ต้องเปิดปั๊มหรือเปล่า เปิดปั๊มอีกหรือเปล่าครับสัก3 เกลียว เมื่อกี้ควันก็ดำอยู่นะครับผม
ไป
เมื่อกี้ควันดำอยู่
โอ้ไหนไปหันวะ จะไปหันมันสิรอดเลย เนาะ
ไปไหน
เรียนผม
เดี๋ยวระวังนี่
แต่มันสิมาลงมึงนี่เลยดิ
ถ้าอยากไปได้นี่ต้องคืองานใหม่คืองานใหม่ออกไปหมดเลย คือใหม่ของพี่ออกไป
บ่ไปบ่ได้ดอกว่า
โอ้โหครับผม โอ้เท่าแก่ครับเท่าแก่ยืนคุยโทรศัพท์อยู่ครับ เท่าแก่ ได้เท่าแก่วันนี้นะ5 โมงเย็นแล้วครับตอนนี้ วันนี้วันที่16ครับวันหวยออกครับแต่ยังไม่รู้เลยครับว่าหวยออกอะไร อ๋อ เททิ้งครับผมเพราะว่าไปไม่ได้ครับ ก็ช่วงยามเย็นครับ5 โมงเย็นเลิกงานครับทีมงานเราก็คือเลิกตรงเลยครับผม5 โมงก็คือ เลิกเลยครับก็คือทำ2 โมงเลิก5 โมง ดีดำบ่ โอ้ใหม่เพียบ <laughs> มาเพียบ
โอเคเดี๋ยวมาแน่กับที่ให้ มอนั่นก็ไป มอแน่กับเป็นบอสตานะ
มาแล้วครับผม เดี๋ยวไปหาไม้มาดีดำครับไม่รู้ว่าเขาเทที่ไหนครับ ครับผม ทีมงานน้องเก้าแล้วครับผม ก็ วุ่นวายครับ
แค่สี่อีกที่สี่สี่แถวไหน นี่ดิ บ่คืออีกสี่แถว
อ๋อ
อีกสี่แถวนะครับเนาะ เข้าใจกันไหน
มาแล้วโอ้โห
เลยสามแถวคนเถ
ต้อมดีเซลมาแล้วครับโอ้โหต้อมดีเซลต้องใช้มาได้แน่นอนครับ
ไอ้น้าต่ำเรื่องขึ้นมาให้ตัวมึงมา
เอาโซ่มาครับ
ต่ำจะขึ้นไหนบ้างรถเบาขึ้นไหนบ้างรถที่ไหนก็ดี
โอ้โหตาตั้มดีเซลมาแล้วครับผมตั้มดงเห็ดครับ ตั้มดงเห็ดรอชมครับโอ้โหสายลั่นนะ ทีมงานน้องก้าวนะครับผม เลือกเอาเลยครับเลือกเอาเลยครับ จะไปทางไหนก็เลือกเอาเลยครับ โอ้โหใจถึงครับผมผมไม่ใจไม่ถึงครับผมจอดแล้วครับผม ตาตั้มจะเปลี่ยวมาอีกหนึ่งที่แล้วครับโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้ยโอ้โห โอ้โหมาได้ครับ แต่รอบต่อไปไม่รอดครับผม <laughs> รอบต่อไปไม่รอดแน่นอนครับผม รอบต่อไปไม่รอดแน่นอนครับผมนี่ 5 โมงแล้วครับผมเริ่มนะ5 โมงแล้วครับผม โอ้
อยู่นี่พ่อแล้วเดี๋ยวจะเกี่ยวบุญ
เดี๋ยวหาคนมาช่วยนะครับผม หน้างานก็ประมาณนี้ครับ ทีมงานเรา ยามเย็นครับ กับสำนักงานทุกวันครับไปหาถอนดีกว่า เดี๋ยวไปบอกดีเซล ในการดีดดั้มกันครับ โอ้โหมาแล้วครับโอ้โหน้ำเงินซิ่งครับ น้ำเงินซิ่งครับโอ้โหช็อตเด็ดแล้วครับเนี่ย มาแล้วครับผมน้ำเงินซิ่งครับ โอ้โหอะไรน้ำเงิน
ใช้การแต่เพื่อดี
เลือกเอาครับผม ว่าจะไปเส้นทางไหนผมว่ามัน ตรงนี้ก็น่าจะพอได้ตรงนั้นก็ มา เดินนะเฮ้ย อะไรครับเดินนะ โอ้โห ตกก็นี่ครับตกหลายทางครับผม มาแล้วครับผมโอ้โห โอ้โห โอ้แรงครับโอ้ โอ้ยอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิด
ก็หลอดด้วย
ได้ไหม อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึง โอ้ อีกหน่อยนึง โอ้ย เป็นลม
ลูกเลยเว้ย
เหม็นคานเหรอ ขึ้นเลย เอาดำลงก่อนดำลง ดำลงบ่ แต่ส้มมันไม่ขึ้นอยู่ไหนล่ะ นี่ขึ้นแล้วนี่ขึ้นแล้ว นี่ขึ้นแล้ว น้อยเดียว ผมเอาดำลงแล้วมันจังถอยหลังหนาเด้อถอยหลังเออถอยหลัง เห็นได้แต่ให้มันลงดำ โอ้ย ลั่นมากครับเสียงท่อครับโอ้โห ลั่นมาก โอ้ ลงแล้วลงแล้วเริ่มลงแล้ว โอ้โหผมลงแล้วครับผม โอ้โหแรงโอ้โหขึ้นแล้ว โอ้ย สุดยอดแล้วขึ้นแล้ว
เดี๋ยวพี่แล้วไป แกมาแล้วไปเลยของเดียวละ
ถ้าอีซูทำแบบนี้ไม่ได้
บ่ได้เงินได้ยาวมาพ่อโอ้ยรถ ดำไม่อย่ามาสิมาเก็บเอาเงินให้ข่อยเลย หมาเรียนตันหนารถดำ
เยี่ยม
คนประสาทบ่มีแต่ข่อยจับเอาที
บาย เออ ว่า
ไอ้ตาดำมันดึงให้แน่โสมาไหม ตาโสมาครับ
แล้วโซ
ตาโสในรถกูมาไหมมันดึง ตามึงมาเนี่ย
เดี๋ยวช่วยทิตีก่อนนะครับผม ต้องดึงหรอมั้ง
บอกไปพี่อยู่
เจ้ากระชากคือขั้นนั้นเลยบ่
โอ้
ขั้นนั้น
ขางมันเลยนี่ขางมันเลยนี่
<laughs> ขั้นนั้นมันกระชากเลยเลย ขาเฮาบ่บอกโต้นะเจ้าจบข่าวแล้วเฮาต้องชมเฮาว่าเฮาเป็นคนติ้ว <laughs> เอาไปติ้วเต๋อ ต้องชมเฮาอุ้ย
โอ้คัน มาหาคนมาสิมานี้เลยตรวจไปเลยนะ
แต่มาท่านนี้ใต้
ตายเลย
เลย ไปแล้วแต่โอ้โหโอ้โหครับผม
แต่มันแม่นรถจังว่าแม่นรถดำแลนส้นบ่จังแม่นบ่
โอ้ยโอ้โหเลย
มันสิมาเก็บเงินให้เฮาบ่ได้ดอกมีแต่เฮาสิจับเอาที
บ่ได้หรอกบ่มีใจหรอกซุมื้อนี้
บ้านไหนหมาบ้านไหนก็สิมาจ่ายในทางจังซี่มันเพิ่งเคยเห็นนี่
ชนหมาเยอะครับ อีก
ว่าไปเหยียบหมาบ่โดนว่าสิมาเอาเงินให้เฮาเป็นบ้าบ่
อะไรเนาะใจมันอะไรไกล
จังรถปิกอัพต่ำจังรถอีหยังต่ำ
มันอะไรไกลล่ะไกลมันอะไรไกลบอกเลย มันอะไรไกลมันแนว
โอ้โห สายควันครับเดี๋ยวดูในคลิปได้ครับทุกคนครับผมดูในคลิปทีมงานได้ครับผม ปิดแอร์หรือยังครับปิดแอร์หรือเปล่า ดิน โอ้ดินเหลือเยอะอยู่ครับผม ต้องเอาดินออกให้เบากว่านี้ก่อน
โอ้มันสิมาจับเอาทุกอย่างเหยียบสัตว์มันเหยียบมันจับเอารถ สายได้มีมากัน
ผมก็งงเหมือนกันครับ
ได้ทางเราย่างเขาแถมมาเรียนได้ทางเขาเลย พ่อละตัวนี้เขาพ่อละพ่อละนะ
พรุ่งนี้ว่ากันไหมครับ โอ้โหผู้สาวครับโอ้โหสาวโอ้โห ไปแล้วครับผม
พี่ปะ ผมพี่เหรอนะ ถ้าที่จะรถพี่ที่เหรอที่ได้ด้วย
รถไถมันนั่นเด้
ไม่ได้มานั่งอยู่
รถจอดอยู่วัด
รถจอดอยู่
มันสิเมื่อน้ำเต้ามันเอาจอดหัน
โอ้พี่ไปหาที่ไหนเยี่ยมเลย
กองดินกองโตมากเลยครับผม โอ้โหเล็กเล็กบอกว่าจะมาเส้นนี้แล้วก็ขึ้นอย่างนี้เลยครับเล็ก เล็ก เล็กจะขึ้นมาเลย
ของข่อยไปได้เลย ของข่อยไปได้อยู่
รถแรงนะครับผมบูได้ยินเสียงเทอร์โบ เหยียบเต็ม max หรือเปล่า
เต็ม max เลย
เล็กก็เหยียบเต็ม แต่ยินเสียงมันหายไปเนาะเหมือนเรามันสีดับ เล็กตกใจมากเลยครับ งานนี้มีเสียงเล็กบอก งานนี้มีเสียงครับผม
นี่ได้ปาตีมาเห็นเป็นตัวอย่างก่อน ว่าสันมาอีกนิดอีก
ผมถามพี่เอามาอีก
เอาดินพ่นท่องให้เราเลยป่ะ ดินพ่นท่องให้เฮียเต็มกันนะ
ก็ได้อยู่ได้หรอ ที่เป็นยัง
มันเกี่ยว300เนาะมันดำไป200
ได้อยู่ครับได้อยู่
ที่เฮียเต็มเดี๋ยวเราก็ถึงกัน สุดท้ายเราจะขอเราไปดันในเรา
ที่อยู่สมอ
เราต้องให้ดันที่มือไหนเราต้องเอาไปที่มือเรา
ที่อยู่ดินอยู่บ้านสมอมีอยู่
มีอยู่มันเรียนอย่างลง
โอ้อารมณ์ก็คือ
มันดินของเจลาอะไรพวกเรียนไหนเรียนรถเดียว200เรียนรถเดียว200
เอาง่ายๆแล้วก็ดวกดีกว่าใจน้อยๆซ้ำมัน นี่ก็ไปบื้นรถวะ
เอาดินมาพ่อมาหน่อยด้วยเอาดินมาพ่อเลย200ถ้ามันเกี่ยว300เนี่ย
โซ่ใหม่ครับโอ้โหยังไม่เคยใช้งาน
เอาดินมันเก่าดิ
ไม่เคยใช้งานในไทยมาก่อนครับ
ฮะ เอาดินมันเจลาละเอาดินมันไม่มา
กลับทางนี้เพื่อเดิน กลับอีกทางนึงกลับมาทางออกมาทางบ้านตลาดออกมาทางบ้าน ออกมาทางมัน ออกมาบ้าน
เดี๋ยวจะ
ทีมงานใหญ่ครับทีมงานเรา โอ้โหโซแบบคืองูเหลือมเว้ยดำเมียงว่ะ
โอ้ยเจ้ามีหน่อย
โอ้
ยอมรถพอดีแล้วรถมีคันเดียวหรอกมาซื้อใหม่นี่
เจอ
ซื้อ3 เส้นหน่อย
ไว้โซ่ได้พี่เนาะ
เสียทั้ง3เลย
โซ่ใหญ่มากเลยผมโอ้โห
ไปไหนแล้วรอบนึงว่า
แบกแต่โซ่ก็เหนื่อยแล้ว
เสียรอบนี้นะซะซื้อพ่อ
บอกกับยายอยู่ว่ามันสิไปไหนจักเกี่ยวมันไปไหนจักเกี่ยวอ่ะ โอ้น้องไปเกณฑ์เอาไปถึงจากน้องปวดเกี่ยว แต่โสนไอ้ตัวนี้คือรถเจอขอหน่อย
เออรถมัน
ขอให้
ทนทุกเส้นครับแต่ว่ามันหายก่อนครับ
กลัวมันต้อง
ทนทุกเส้นครับแต่ว่า
มันเกี่ยวกับตะกอหรอก
มันอยู่ไม่นานครับ
มึงจะฟังกูเลยว่ามึงซื้อแพงนะตัว
ว่ามันหายก่อนครับผม
พันกว่าบาทเลยสิ
หายครับผม หายสัญญาณเนี่ยหายสัญญาณ หายสัญญาณหายสัญญาณ สัญญาณสัญญาณ
อีก
ตึงตึงตึง อุ้ยสวยยาวแห้งหนูวะ อุ้ยสวยยาวแห้งนี่วะ จะซื้อจังเม็ด
โอ้เมีย
อุ้ยผมขึ้นเลย
เอา
ว้าวว้าว
โอ้
ร
ยบังคับรถมันจังหวัดเนี่ย
ถดาวครับผมโอ
โอ้ยขับรถไม่ย่อไปอีกอะ
้ย มันจะขึ้นแล้วครับโอ้โหเมื่อกี้
มึงจะตั้งเราเสียงแล้วหนูนะดิ
โอ้โหไม่น่าเอาจริงเลย
จับไม่ชวนเอามาเหลียวแม่งเอ้ยตาย เสียหลายแต่อยู่เลย
โอเคครับจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วครับผม ไปหาเครื่องดื่มเราดีกว่า เย็นนี้
แต่ว่ากูขับรถสุดมาก็จะมากูกันในกูแล้วกูเคยเห็นแต่ภาษาเสีย
โอ้
ไป มีแต่กูเสียเต็งข้ามานี่กูได้มาแต่ว่า ยกไปไหนกูแต่กูเอากันเลยดิกู
เออ
แม่นบ่ กับมึงคนปล่อยหมาจากมาเรียนในทางข่อย
หมาพันธุ์นังนี่
มันยังกับบ่เกี่ยวเลยมาจ้างแก้มข้องแล้วบ่ข่อยมันข่อยสู้กันที่
หมาอย่างหมาแพงเขาอ่ะ โอเคครับพวกเรากลับบ้านครับผม
หนอกมันไล่ไกลออกมา
เจอกันคลิปหน้าครับผม
ก็อธิบายกันแล้วฟังได้ตรงก็บอกฟังหรอกว่าอะไร
เอามาแหล่บ่ได้บ่
มันว่าไงบ้าง
บอกก่อนกูจะบอกว่ามันไล่ไกลออกมาแล้วเนาะ
โอเคครับสวัสดีครับพบกับผมคลิปต่อไปครับผมกับช่องทีมงานน้องก้าวครับ15
ไกลมันหลอดไปเนาะ
นาทีแล้วครับผม ช่วงยามเย็นนี้ Let's go.